สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิป ธงชัยมหาลาภเฉพาะ ชุด2ตัวบน28ชุด21ชุดและ15ชุดนะครับ ตามคำขอนะครับ เมื่อ คลิปที่แล้วมี ท่าน ได้คอมเมนต์มาอยากจะ ทำบุญ กับทางวัดโดยตรง และให้ผมถ่ายรูปโบสถ์ ตอนนี้ท่านพระอาจารย์ได้ส่ง บัญชีของทางวัดมาให้แล้วนะครับ ชื่อบัญชี วัด ศรีชัยวัฒนารามนะครับวัดศรีชัยวัฒนาราม เลขที่บัญชี ขยายนิดนะครับ เลขที่บัญชี มองไม่เห็น 670-0-240888-3 นะครับ 670-0-240888-3 นะครับ วัดศรีชัยวัฒนารามนะครับหรือวัดหนองขุน หรือวัดหนองขุนนะครับ
ชาวกลุ่ม
นี่นะครับผมได้ไปถ่ายวิดีโอมาแล้วเมื่อวานนี้ตอนเย็น
พรบุตรีและกลุ่มธงชัยมหาลาภ
ท่านชมดูนะครับชมดู
ทุกท่านนะครับ นี่คือวัดศรีชัยวัฒนาราม ก็คือวัดหนองขุนนะครับ ก็คือวัดหนองขุน ที่กลุ่มธงชัยมหาลาภ ได้ร่วมกันทอดกฐินเมื่อปีที่แล้ว และทอดพระป่าอีก4กองด้วยกันก็คือวันที่ 31 มกราคม ปี 63 และวันที่ 1 มกราคมปี 64 และเมื่อวันที่ 15 เมษายน และ 16 เมษายนที่ผ่านมานะครับนี่คือโบสถ์ ที่พวกเรา ชาวกลุ่มธงชัยมหาลาภ ได้ร่วมกันทอดกฐินสร้างนะครับ กฐินและพระป่า เงินที่ถวายพระรวมกันแล้วประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 200,000 กว่าบาท ประมาณ 250,000 นะครับประมาณ 250,000 เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ครับ วัดศรีชัยวัฒนาราม วัดหนองขุน อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาทนะครับ โบสถ์หลังนี้หลังใหญ่มากๆนะครับ หลังใหญ่มากๆ ถ้าเสร็จแล้วจะเป็นสง่าแก่อำเภอวัดสิงห์ครับ ส่วนเงินอีกกองหนึ่งที่ผมได้ทอดผ้าป่าไปเมื่อวันที่ 16 ก็คือผ้าป่าสร้างกุฏิ ตอนนี้ท่านเอาเงิน
ครับ ใครที่อยากจะทำบุญกับทางวัด โดยโอนโดยตรงไปที่เลขบัญชีของทางวัดนะครับ 670-0-24088-3 ชื่อบัญชีวัดศรีชัยวัฒนารามนะครับ อยู่ที่วัดตั้งอยู่ที่ตำบลหนองขุน อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาทนะครับ จังหวัดชัยนาท รูปโบสถ์ รูปพระอาจารย์ก็อยู่ในนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อย ใครอยากจะทำและโอนโดยตรงก็เชิญเลยนะครับ วัดกำลังรอท่านผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันสร้างโบสถ์ซึ่งเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่นะครับ บางคนเกิดมาชาติหนึ่ง ไม่เคยได้ฝังลูกนิมิต ไม่เคยได้สร้างโบสถ์เลย แต่บางคนนั้นชอบทำบุญเกี่ยวกับโบสถ์ อย่างเช่นผม ชอบทำบุญเกี่ยวกับโบสถ์ เกี่ยวกับมณฑป และศาลาการเปรียญนะครับ ผมชอบที่สุด ส่วนใครที่ยังเชื่อผม อยากจะทอดกฐินร่วมกับผมนะครับ ก็เชิญได้ ลูกศิษย์ลูกหาที่ยังเชื่อใจผมนะครับ เป็นกฐินสร้างช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ ซุ้มประตูหน้าต่าง บานประตู บานหน้าต่าง รอบโบสถ์นะครับ ส่วนจะได้เท่าไหร่นั้น เราร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับ คำว่าร่วมก็คือหลายๆฝ่ายได้มาร่วมกัน ก็ยังใช้บัญชีเดิมอยู่ก็ได้นะครับ บัญชีเดิมอยู่ก็ได้ก็คือ 020262208398 นะครับ 08398 เป็นกฐินช่อฟ้าใบละกาและหางหงส์ซุ้มประตูหน้าต่างบานประตูหน้าต่างรอบโบสถ์นะครับ ส่วนจะทอดวันไหนนั้น ก็รอพระอาจารย์กำหนดอีกทีนะครับ ก็หลังออกพรรษาแล้ว เลขดับ ไม่ใช่เลขดับ <laughs> เลข29ชุด งวดประจำวันที่2เดือน5ก็คือแคปไว้เลยก็ได้นะครับ แคปไว้เลยก็ได้28ชุด ก็มี90 91 93 94 96 97 98 81 80 84 83 87 86 70 71 7 70 71 73 74 76 63 60 61 64 40 41 43 30 31และ10นะครับและ10ขยายอีกนิดหนึ่งส่วน21ชุดก็มี90 91 93 94 97 98 40 4 80 81 83 84 87 41 30 70 71 73 74 43 31และ10นะครับและ10 15ชุด ก็มี10 30 40 70 80 71 37 78 79 83 89 93 43และ81นะครับและ81เลขวิ่งบนต้องรอก่อนนะครับต้องรอก่อนบอกก็ฝากไปยังสมาชิกทุกท่านนะครับรอก่อนนะครับต้องรอให้นิ่งและรอให้ประมาณวันที่13นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ประมาณที่27 28นะครับผมถึงจะส่งไปทางไลน์ให้นะครับจะส่งไปทางไลน์ให้ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มอยากจะได้เลขวิ่งก็เชิญได้นะครับก็เชิญได้ทักไปที่ไลน์รัฐธงชัยมหาลาภนะครับ2ตัวล่างนั้นผมลงให้แล้วนะครับที่ช่องรัฐธงชัยมหาลาภลงไปหลายวันแล้วครับและก็มีแจกสูตรดับล่างนะครับดับล่างสูตรเดียวดับ2ตัวดับต่อเนื่องมาประมาณหลายงวดนะครับแต่ที่ในสมุดของผมประมาณ 9-10 งวดยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดเลยคราวที่แล้วบวกผิดพลาด จากบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง สามครั้งดันไปบวกครั้งเดียวก็คือ 755 ที่จริงมันบวกสามครั้งก็ได้เลขหนึ่งแต่เราไปบวกผิดบวกแค่ครั้งเดียว ก็บวกกันแล้วได้8แล้วไปบวก7ก็เป็น15ก็เลยดับ5ล่างก็เลยผิดพลาดไปนะครับต้องขออภัยด้วย เพราะว่างานมันยุ่งงานมันยุ่งจริงๆไม่ใช่งานนะฮะก็คือโควิดด้วย มาทีไรประสาทเสียทุกที แล้วก็เกี่ยวกับ เรื่องทอดผ้าป่าทั้ง2วันด้วยนะครับต้องกราบขออภัยด้วยแต่เลขวิ่งยังไม่พลาดนะครับเลขวิ่งยังไม่พลาด อีกอย่างหนึ่งอีก 2-3 เดือนถ้าหวยยังเข้าต่อเนื่องเลขวิ่งยังเข้าต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆผมจะทำ หนังสือสูตรเด็ดเจ็ดชั่วโคตร เพื่อแจกจ่ายให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในกลุ่มและนอกกลุ่มนะครับในกลุ่มและนอกกลุ่ม สูตรเด็ดเจ็ดชั่วโคตรยังไม่เคยผิดนะครับยังไม่เคยผิด งวดที่แล้ว ก็เข้าทั้งบนและล่างนะครับสูตร1เข้าล่างสูตร2เข้าบนและล่างเลยนะครับ คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้นะครับไม่มีใครรู้ แต่งวดนี้ ทั้งบนทั้งล่างผมเชื่อว่าแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าแน่นอน และอีกอย่าง3ตัว อาจจะมานะครับอาจจะมาหรือมาค่อนข้างแน่ด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ